ทั้งหมดมันนำมาซึ่งคำถามสุดท้ายครับ ว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์คือในหลวงรัชกาลที่สิบถือหุ้นโดยตรง คุณประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี อนุมัติดีลอย่างนี้ขึ้น ถ้าเกิดว่าดีลอย่างนี้มีอะไรผิดพลาด คุณประยุทธ์จะสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ กับประชาธิปไตยอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืน ในการนี้ที่จะเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนได้ การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองเนี่ยจับตามองให้ดีนะครับมันไม่ใช่อย่างที่เราเห็นหรอกเพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ สังเคราะห์ได้เลยฮะ ศาลทำถูกไหมศาลท่านทำถูกต้องแล้ว ทำด้วยความอะไรเมตตา นะครับมันยังมีนี่คือศาลชั้นต้นนะยังมีศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาอีก นะครับบางเรื่องเนี่ยไปทำตามใจไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น นะครับที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้ กลุ่มเสื้อแดงทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม เขาจะใช้วาทกรรมเหล่านี้ธนาธรก็ใช้วาทกรรมเดียวกัน นะครับเรื่องความยุติธรรม วันนี้ปฏิเสธไม่ได้ พอศาลตัดสินให้ธนาธรได้ผลประโยชน์แต่มันอาจจะขัดความรู้สึกของพวกเรานะ บอกธนาธรถูกธนาธรชนะไม่ต้องไปปิดกั้นเนี่ย คำถามแรกที่ควรจะรู้ในเชิงงานสังเคราะห์ ปิดกั้นไปแล้วหรือไม่ปิดกั้นประชาชนรู้หรือยังถ้าประชาชนรู้ไปแล้วการปิดกั้นก็ไม่มีประโยชน์ สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของธนาธร ซึ่งปรากฏว่าธนาธรเนี่ย นะครับก็ชนะ นะฮะศาลเนี่ยมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่ง นะครับที่ให้ทำการบล็อก Facebook YouTube ที่มีการไลฟ์สดของธนาธรที่พูดถึงวัคซีน พระราชทานแล้วก็มีการ ถูกแจ้งความคดีตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ นะครับและมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับในเชิงปรากฏการณ์เป็นแบบนี้ฮะ
ทั้งหมดมันนำมาซึ่งคำถามสุดท้ายครับ ว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์คือในหลวงรัชกาลที่สิบถือหุ้นโดยตรง คุณประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี อนุมัติดีลอย่างนี้ขึ้น ถ้าเกิดว่าดีลอย่างนี้มีอะไรผิดพลาด คุณประยุทธ์จะสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่า วัคซีนผลิตได้ช้ากว่ากำหนดเวลา ถ้าเกิดว่าการผลิตวัคซีน มีปัญหา ในการแจกจ่ายกับประชาชน อย่างไม่เป็นธรรม ถ้าเกิดว่า ประชาชน เกิดอาการแพ้วัคซีน หรือวัคซีนมีประสิทธิภาพไม่ได้ตามเป้าหมาย คุณประยุทธ์จะรับผิดชอบไหวหรือไม่ เพราะประชาชนย่อมจะตั้งคำถามกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งมีผู้ถือหุ้นก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบ กับประชาธิปไตยอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืน ในการนี้ ที่จะเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนได้ การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึงเป็นเรื่องปกตินะครับ
การที่ถูกไล่ฟ้องคดีเยอะๆคุณธนาธรจะฟ้องกลับหรือพิจารณายังไงบ้างครับ
ก็ คือคือ จริงๆผมผมเรียนอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราไม่กล้ายอมรับปัญหาไล่ปิดปากคนที่เห็นต่างอย่างนี้ ปัญหาก็จะไม่ได้รับการแก้ไข เมื่อเราไม่ยอมรับปัญหาตั้งแต่ต้น ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขก็จะถูกส่งต่อหมักหมมไปอยู่ใต้พรมไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเหมือนว่าไม่มีปัญหาทำเหมือนกับมองไม่เห็นทั้งๆที่ทุกคน รู้ถึงปัญหานี้
ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับ เกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะเกิดขึ้น ที่ห้องพิจารณาคดีของศาล เก้าศูนย์หก ศาลอาญาถนนรัชดานะครับ ศาลอ่าน คำสั่งคดีหมายเลข ดำนะครับพศ สามสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการแพร่เผยแพร่คลิปไลฟ์สดของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะก้าวหน้า กรณีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลซึ่ง มีเนื้อหาพาดพิงถึงสถาบันซึ่งก่อนหน้านี้ศาลได้มีคำสั่งให้ระงับ คลิปตามที่ ดี อี เอส ยื่นร้องขอต่อมาธนาธรได้ยื่นคัดค้านโดยศาลได้ไต่สวนคู่ความทั้งสองฝ่าย นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในวันนี้ผู้แทน ดี อี เอส และทนายความผู้รับมอบอำนาจของธนาธรเดินทางมาถึงศาล ส่วนธนาธรไม่ได้เดินทางมา <coughs> นะครับ โดยศาลได้อ่านคำสั่งให้มีเนื้อหาซึ่งมีเนื้อหา พิเคราะห์ ทั้งข้อกฎหมายและ ข้อเท็จจริงโดยละเอียดโดยเนื้อหาที่นายธนาธรได้พูดคัดค้านดังกล่าวมุ่งเน้นกล่าวหารัฐบาลบกพร่อง ข้อมูลเรื่องผู้ถือหุ้นเป็นเพียงส่วนน้อย ไม่เป็นประเด็นหลักในการนำเสนอไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนถึงการกระทบความมั่นคง จึงเพิกถอนกระบวนการพิจารณาและคำสั่งศาลที่ให้ระงับการเผยแพร่คลิปเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอันสิ้น ยกคำร้องนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เกิดขึ้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลราชองครักษ์พิเศษ นะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่าเนื่องจากวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผมเองก็มีข้อสงสัยแต่เคารพในศาล ผู้ทำงานในพระปรมาภิไธยเป็นอย่างยิ่ง ประชาชนและวิญญูชน มีสิ่งที่สงสัยเช่นนี้หรือไม่ ผมเองก็ประชาชนขอตั้งคำถามนี้ไว้ช่วยกันคิดค้นหาคำตอบ หกคำถามให้ผมหน่อย นะครับ หนึ่ง การที่ธนาธรกล่าวถ้อยคำหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ซึ่งหน้าพระราชบัลลังก์ศาลถือว่าเป็นความผิดสำเร็จหรือไม่ นะครับ สอง การที่ความผิดสำเร็จในการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อหน้าบัลลังก์ท่านตุลาการต้องทำหน้าที่มากกว่าแค่ตักเตือนห้ามปรามหรือไม่หรือทำหน้าที่แค่นั้นก็พอแล้ว นะครับ สาม เหตุใดธนาธรจึงเหิมเกริมเช่นนั้น พระเจ้าแผ่นดินทรงไปทำอะไรให้กับธนาธรโกรธเคือง แค้นอาฆาตไม่หยุดหย่อนได้ขนาดนี้ นะครับ สี่ การที่ธนาธรแก้ตัวในศาลว่าเจตนาตำหนิรัฐบาลเพื่อปกป้องสถาบันแต่กลับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อหน้าบัลลังก์ อีกครั้งเป็นเครื่องมือที่ชี้เจตนาของธนาธรว่า เป็นไปในทางใดได้หรือไม่ นะครับ ห้า การที่ธนาธรอ้างประชาชนผมก็ประชาชน ไม่อาจจะเห็นด้วยกับธนาธรและผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทยจำนวนมากก็ไม่เห็นด้วยกับธนาธรประชาชนมีสิทธิ์คิดต่างจากธนาธรหรือไม่ หก การปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้หน้าบัลลังก์ทำให้ประชาชนอาจจะสงสัยเพราะมีข่าวแว่วมาว่าคนตัดสินเป็นคนเดิมที่เคย ยก คำสั่งปิดกั้น Voice ที วี และทราบมาว่าใช้ทนายความชุดเดียวกับ Voice ที วี ในคดีนี้ด้วย อย่าเพิ่งลุกจากที่นั่งนะครับ ดูหนังตอนจบ อาจจะเป็นผู้กำกับคนเดียวกันกับ Voice ที วี ไหมเอ่ย ถึงปากกล้า กล่าวถ้อยคำหมิ่นประมาท หมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อบัลลังก์ถ้าใช่สวัสดีและคนไทย ขอบพระคุณมากหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคนซึ่งก็เป็น ข้อความที่ที่ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุพลได้โพสต์ขึ้นมานะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกนะครับคือเรื่องของธนาธรเนี่ยนะครับซึ่งเขาไป ก็เรียกว่าไปให้ปากคำกับศาลเนี่ย การไปให้ปากคำปากกับศาลของธนาธรเนี่ย มี ประเด็น นะฮะที่ถูกเรียกว่าวิจารณ์กันอย่างมากและสื่อมวลชนก็โดยเฉพาะสำนักข่าวอิสลาเป็นเอกสารลับมากแหละนะที่ปรากฏว่ามีการเผยแพร่ นะครับธนาธรได้กล่าวว่าเวลานี้ ต้องรับความจริงกันก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันและประชาชนถึงจุดต่ำสุดแล้ว นะครับ พยานซักค้านว่าเป็นการพูดถึงสถาบันที่มีบังควรศาลได้ปรามธนาธรว่าหยุดวิจารณ์ถ้าไม่หยุดจะถือว่ามีความผิด ตามที่ผู้ร้อง ต่อศาลหรือกระทรวง อี ดี นะครับและ จะรับในความผิดนั้นหรือไม่ธนาธรแจ้งว่าขอพูดต่อและยอมรับความผิด ซึ่งศาลย้ำว่าถ้ามีการพูด ก็เป็นความผิดธนาธรต้องรับผิดชอบนะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ที่มีการ พูดขึ้นมานะครับต่อหน้าศาล นะฮะเอาละ ในเชิงงานวิเคราะห์คนก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ นะศาลเป็นอะไรก็เหมือนอย่างท่านใหม่ นะ ทาง หมอวรงค์เนี่ยก็บอกว่าหมดแรงแล้วนะน้อยใจแล้วนะที่ศาลเป็นแบบนี้ นะครับคนส่วนใหญ่ก็งงดิ นะเอ๊ะทำไมทำไมศาลพิพากษาแบบนี้ท่านใหม่ก็ตั้งข้อสังเกตเป็นผู้พิพากษาคนเดียวกันหรือเปล่า นะครับที่พิพากษา Voice ที วี ให้ Voice ที วี ชนะ คนก็วิจารณ์กันต่อฮะบอกว่าเป็นอะไรฮะเป็น ผู้พิพากษาเสื้อแดงอะไรก็ไปกันว่าเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นก็ว่ากันไปเป็นเรื่องเป็นราว นะครับเป็นข้อที่คนส่วนใหญ่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองเนี่ยจับตามองให้ดีนะครับมันไม่ใช่อย่างที่เราเห็นหรอกเพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ สังเคราะห์ได้เลยฮะ ศาลทำถูกไหมศาลท่านทำถูกต้องแล้ว ทำด้วยความอะไรเมตตา นะครับมันยังมีนี่คือศาลชั้นต้นนะยังมีศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาอีก นะครับบางเรื่องเนี่ยไปทำตามใจไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น นะครับที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้ กลุ่มเสื้อแดงทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม เขาจะใช้วาทกรรมเหล่านี้ธนาธรก็ใช้วาทกรรมเดียวกัน นะครับเรื่องความยุติธรรม วันนี้ปฏิเสธไม่ได้ พอศาลตัดสินให้ธนาธรได้ผลประโยชน์แต่มันอาจจะขัดความรู้สึกของพวกเรานะ บอกธนาธรถูกธนาธรชนะไม่ต้องไปปิดกั้นเนี่ย คำถามแรกที่ควรจะรู้ในเชิงงานสังเคราะห์คือ ปิดกั้นไปแล้วหรือไม่ปิดกั้นประชาชนรู้หรือยังถ้าประชาชนรู้ไปแล้วการปิดกั้นก็ไม่มีประโยชน์นั่นคือข้อแรก นะครับ ข้อที่สอง ถ้ามีการพิพากษา เอาผิดกับธนาธรในคดีนี้ไม่ว่าจะพรบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะครับทั้งที่ศาลก็ได้มีการเตือนบนศาลแล้วว่าถ้าพูดต่อจะถือว่าธนาธรมีความผิด นะครับถ้ามีการลงโทษขึ้นมาจะกล่าวหาศาลว่าศาลไม่ยุติธรรมได้ไหม นะครับนี่คือความลึกซึ้งนะ ผมเรียนหุ้นส่วนมันคือความลึกซึ้งถามผมเนี่ยศาลทำถูกไหมศาลทำถูกละ นะครับศาลทำถูกละถูกทุกประการเลย เดินมาถูกหลักแล้ว นะนั่นหมายความว่าทำให้สังคมเห็นไม่ใช่ว่าเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมองว่า มีการโจมตีสถาบันแล้วนะศาลจะต้องไปยืนจะต้องไปจัดการเล่นงานกลุ่มต่อต้านเป็นหลักศาลต้องยืนบนหลักความถูกต้องอันนี้เขาทำถูกแล้ว นะครับตอนนี้ สถานการณ์เป็นยังไง นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมฟันธงนะธนาธรลำบาก <laughs> ลำบากหนักเลยไม่ใช่ลำบากธรรมดาหุ้นส่วน จำคำผมไว้ให้ดีนะธนาธรลำบากลำบากหนัก ศาลยุติธรรมไหมศาลยุติธรรม จำไว้ให้ดีนะธนาธรขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน